ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมอีกรอบกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการ HELLO TNT ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pocket Edition หรือว่า Minecraft pe ก็มันอยู่ใน Add-on ที่ชื่อว่า Zombie นะครับ ก็อยู่ใน Skyblock เออผมเข้าใจแล้วทำไมผมโดนไฟไหม้ก็เพราะต้นไม้ผมอยู่ใกล้ลาวา มันก็เลยทำให้ลาวาเนี่ยมันเผาผมนะครับ ก็ต้องเสกต้นไม้มาใหม่ครับ ขอเปลี่ยนไปกรม game mode แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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 โอเค ต้นไม้ โอ๊กนะครับ ต้นโอ๊กแล้วก็อันนี้ด้วย เออเอาไว้ตรงไหนดี อ๋อ นี่ไง เรากันลาวาได้ เออเดี๋ยวพึ่งดี กันลาวาชึบชึบชึบโอเค โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ โอเค โอเคช่วยโอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โยนทิ้งไป ทิ้งแล้วอาจจะมีแรกนิดๆหน่อยๆครับ ก็ดีกว่า เออ เออเอออะไรวะ เอาเป็นไรเนี่ย เอ้าใช่ไหมโอเค โอเค แล้วก็มาอยู่กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ได้สี่อันแล้วต้องการอีกสี่อันนะครับ เพื่อต้องการทำเตาเผานะครับช่วยโอเค ได้แปดอันแล้ว เออลืมไปเรายังไม่มีต้นไม้พิกเอแอ็กนะครับช่วยกลัวเดินแล้วมันล่วงนี่แหละเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยเตาเผา เออ ตั้ง ตั้งไม่ถึงอีก ถึง ต้องการ เออ เปล่าไม่มีอะไร <laughs> ต้องการ pickaxe pickaxe อันนี้ pickaxe อะไรวะ pickaxe stone เพื่อต้องการขุดเหล็ก ใช่ไหม เหล็กอยู่ใต้นี้ อือหือ มีน้ำมันก็เลยช้าหนึ่ง ขึ้นหายใจแบบเออ ขุดต่อ นี่อะไร นี่น่าจะ stone ธรรมดาใช่ไหมโอเค stone ธรรมดา หลังจากนั้นแล้วก็อุดมัน แล้วเราก็จะมืดแบบนี้ครับ นี่อะไรเอ่ยเอาผมจะเอาขวานขุด ใช่ไหม เอ้ยนี่มัน diamond นี่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ diamond อันนี้อะไรนี่ทอง ปลาขึ้นมองไม่เห็น เดา เดี๋ยวเราให้มีทอสก่อนเถอะ ได้เหล็กมา ใช่ไหมสามอันพอดีเลย เย้ สามอันแล้วก็ น่าจะพออยู่มั้งตัดต้นไม้เพิ่มดีกว่า ใช่ไหม กดนั่งไว้ตลอดเวลา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขยายพื้นที่ไปด้วย ใช่ไหม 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 ขุดดินรอบๆเลยดีกว่า เออ what อืม ใช่ไหมเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ ตรงนี้ เออแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสโตนหมดเลยนะครับ ใช่ไหมครับ โอ้ย กลัวมันจะเดินต่อโอ้ย แม่ไม่เป็นไรถ้าเราแหลกนะมันก็ไม่เป็นไรถ้าเรากดนั่งไว้ โอเค ตรงนี้ด้วย เอามา นี่แทงตูดมาก เออมาไว้ตรงไหนดี ใช่ไหมมาไว้ตรงนี้ ได้หรือยังเหล็กน่าจะได้แล้วมั้ง โอเค นะครับ โอ้ย ลืมบอกไปสำหรับ part ที่แล้วที่ผม เอ่อ ที่ผมจบคลิปเร็วเพราะอะไรครับ เพราะว่าแม่งพื้นที่เต็ม อันนี้มัน diamond this is a diamond ไม่ได้ diamond มาหนึ่งอัน stone โอ้ยนี่ diamond diamond โอ้ดูนั่นสิมัน diamond ชัดๆโอ้ดูนั่นสินี่มันทองนี่ ดูท้องนี่สิโอ้ยแหลก โอ้โห เริ่มจะมองเห็นแล้วนะครับ ก็เริ่มเช้าแล้วเลยเลยทีเดียวจวบนี่ อันนี้อะไรทอง ทองพันช่าง อู้เดียว <laughs> มันจะขุดออกไปเลย ขึ้น มี diamond diamond เอ่อทำอะไรก่อนดี diamond ทำอะไรดี ผมน่าจะทำเป็น ไอ้พวก pickaxe อันนี้ก็ใช้ไปก่อน เราควรจะปั๊มหินได้เยอะๆนะครับ เออต้นไม้เราได้หรือยัง มัน drop มาสักต้นไหม จะนะเฮ้ยเฮ้ยเอาเพื่อที่โทโทถึง ต้นไม้มันยังไม่เด้อจวบเอออะไร ปั๊มไปครับ จนกว่า pickaxe เราจะพัง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น pickaxe stone แล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็น pickaxe เหล็กนะครับเราจะเฮิบเราจะเฮิบมันนะเฮ้ยเฮ้ยมันตอบไม่สักต้น เออแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับจะนะเฮ้ยเฮ้ยโอเค ได้ดินมาสักอันก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ เออเออดู โอ้ ดูนั่นสิ เออ อันนี้มัน stone ไอ้นี่มัน เออ อะไรวะ เออเรียกว่าอะไรวะ ลืมละ redstone เออ diamond diamond ก็เอาไปก่อน ใช่ไหม diamond บอกตรงๆ เยอะมาก นี่ไงถ่าน ต้องการอยู่พอดี เดี๋ยวถ่านอย่าเพิ่ง เออ เอออย่าเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เกือบไปแล้ว What What the fuck เลย โอ้โห คุณนี่ร้อง What the fuck เลย โอ้ย เดี๋ยว ขึ้น ขึ้นเถอะ ขึ้น โอเค ฮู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 ช่างอันตรายมาก จะอะไรอันตรายขนาดนั้น ปิดน้ำแป๊บ โอ้โอเค เกือบตาย นะ อีกนิดเดียวกูเกือบตาย โอ้โห แม่ก่อนอะไรที่อุดมสมบูรณ์มากนะ เด้อเฮ้ย เหล็ก ใช่ไหม ราพีส โอเคขุดขุด เลาะริม ใช่ไหม ใช่ไหม redstone เหล็ก เหล็ก นี่ดูด้วยใครสร้าง ใครสร้าง นี่ถึงบล็อกสขอบโลกแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราจะย้ายข้างบนลงมาด้านล่างหมดเลยดีกว่า นะครับลงมาตรงบล็อกสกอบโลกนี้ มันจะดีกว่าเยอะนะครับ เราก็จะขุดไอ้พวกนี้ออกไปหมดนะครับ ส่วน stone เราก็ใช้ pickaxe ไม้นะครับ ดีกว่า ประหยัด ประหยัดไฟเบอร์ฮ่าฮ่า เออ ใช่ไหม เออ กดนั่งไว้ตลอด ดูโอเค ลาพีส โอ้ มันแหลกมากท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้อง sorry กันด้วย นี่ โอ้โห ใช่ไหม โอ เค อือหือ ลาพิษโอ้ย เสียเดินและล่วงจังเลย What โอเค ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค คุณให้หมดอย่าให้เหลือ มึงจะอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปตักลาวาเพิ่งจะเปลี่ยนลงมาด้านล่างอีกนะครับ โอ้ย ชวบ ชวบลายเว็บ ชวบตรงนี้อีกชวบเมื่อไหร่มึงจะพังสักที เอ พิก เอ็กซ์ ชวบเรียบร้อยพัง โอเค ชวบ โอเค ต่อบล็อกขึ้นไป เฮ้ย ต่อบล็อกสิเฮ้ย ต่อบล็อกสิเฮ้ย โอเค บทพอดี แมทตืดนะครับ ชูบ เวิร์กชูเวิร์ก What the work เดี๋ยวเราจะเก็บที่ปั๊มหินของเราก่อนนะครับ มันช่างอันตรายซะเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เราจะทำอะไร ฉันจะทำยังไง เธอจะทิ้งใจ ชอบกัน แต่ต้นไม้มึงจะดรอปไหม ไอ้สัส จะบอกว่าถ้ากูทุบแล้วมึงไม่ร่วงสักอันนะ ขี้เกียจเสกใหม่เลย โอเค ดอกสักต้นก็ยังดีวะ วางแม่งตรงนี้แหละ อีกต้นหนึ่งก็จะภูมิใจมาก ได้แอปเปิลเอามาทำหอกเลย ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยอีกสักต้นเฮ้ยเอากินก่อนกินก่อนหิวหิว หิวหิวโอ้ได้อีกต้นหนึ่ง โอ้เป็นที่เจ็บแมวมากโอเคเวลา พี่โทรมา ก็เมื่อกี้พี่โทรมานะครับก็ต้อง <laughs> sorry กันด้วยนะครับ โอเค วางโอเค ถ้าคลิปสั้นก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรใช่ไหม เหลือ redstone อยู่อันหนึ่งหรือสองอัน ชวบ ตะบกดินชวบ ชวบชวบ ขุดดินน้อยหมด แล้วดินเอาไม่หมดนะครับเราก็จะมาทำข้างล่าง เจอเฮ้ย ดินเข้าตัวสิจ๊ะ จะนั้นนะครับ ชวบชวบ